คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่าง ชาวมายา จึงล่มสลาย จากพีระมิดที่สูงเสียดฟ้า สู่เมืองที่ถูกทิ้งร้างในป่าฝอนอ ความลับเหล่านี้กำลังรอให้คุณค้นพบมาร่วมเดินทางย้อนเวลา สู่เรื่องราวของอารยธรรมมายา อาณาจักรที่รุ่งโรจน์ที่สุดในเมโสอเมริกา แต่กลับต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าพิศวงนี่คือ เรื่องราวของการล่มสลายที่ทิ้งบทเรียนไว้ให้มนุษยชาติ อารยธรรมมายา เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมโสอเมริกา แต่ความรุ่งโรจน์นี้กลับต้องเผชิญกับการล่มสลายที่น่าพิศวง ชาวมายาสร้างสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง พัฒนาปฏิทินดาราศาสตร์ และสร้างสรรค์งานศิลปะที่ล้ำสมัยตั้งแต่ สองพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช การล่มสลายยุคคลาสสิก ตอนปลาย ในช่วงปีคศ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมืองใหญ่ของมายาหลายแห่ง ถูกทิ้งร้าง ทิ้งไว้เพียงป่าฝนที่กลืนกินซากอารยธรรม ปัจจัยที่นำไปสู่การล่มสลายในยุคนี้ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาชั้นตะกอนในทะเลสาบและพบว่าในช่วงเวลานั้นมี ภาวะแห้งแล้งอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง เป็นเวลาหลายร้อยปีภาวะนี้ส่งผลให้แหล่งน้ำในภูมิภาคลดลงอย่างมาก การขาดแคลนน้ำส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบการเกษตรแบบพึ่งพาแหล่งน้ำฝนและการขุดบ่อน้ำใต้ดิน เซโนต แหล่งน้ำที่ลดลงทำให้ไม่สามารถสนับสนุนประชากรในเมืองใหญ่ได้อีกต่อไป การขาดแคลนอาหารจากการผลิตที่ลดลงทำให้เกิดความอดอยากและความไม่สงบในสังคม หลักฐานจากกวงปีของต้นไม้ ทรีริง ชี้ให้เห็นว่าในช่วงศตวรรษที่ แปดถึงเก้า มีการลดลงของปริมาณน้ำฝนอย่างมีนัยสำคัญ สอง การเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ กิจกรรมที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม การขยายพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้ชาวมายา ต้องตัดไม้ทำลายป่าอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลูกพืชที่เป็นอาหารหลัก เช่น ข้าวโพดการตัดไม้ ทำให้ดินเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว เนื่องจากขาดการยึดเกาะจากรากไม้ ส่งผลให้พื้นที่เพาะปลูกลดความอุดมสมบูรณ์ การเสื่อมโทรมของป่าไม้ ทำให้ระบบนิเวศ เสียสมดุล ส่งผลต่อแหล่งน้ำ และความสามารถในการผลิตอาหารของชาวมายา การสร้างสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ เช่น พีระมิด และวิหารใช้ทรัพยากรไม้จำนวนมาก เพื่อเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการเผาหินปูน ที่ใช้ในงานก่อสร้าง สาม การขยายตัวของประชากรเกินขีดจำกัด การเติบโตของประชากรในช่วงยุคคลาสสิกตอนกลาง ประชากรในอาณาจักรมายาขยายตัวอย่างรวดเร็ว เมืองใหญ่ เช่น ตีกัล ทิคาว มีประชากรนับแสนคนความหนาแน่นของประชากร ทำให้เกิดการแย่งชิงทรัพยากร เช่น อาหารน้ำ และที่ดินเพาะปลูก ความขาดแคลน ทรัพยากรส่งผลต่อความเป็นอยู่ของประชาชน และสร้างความตึงเครียดในสังคม การเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ทรัพยากรในพื้นที่โดยรอบถูกใช้จนหมดไป สี่ สงครามระหว่างเมืองความขัดแย้งระหว่างรัฐเมืองรัฐเมืองในอาณาจักรมายามักมีความขัดแย้งกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงปลายยุคคลาสสิก หลักฐานทางโบราณคดี เช่น จารึกบนแผ่นศิลาจารึก แสดงถึงสงครามระหว่างเมืองใหญ่อย่างตีกัน และคาลักเมาการโจมตี และยึดครองเมือง ทำให้เกิดการพลัดถิ่นของประชากร ระบบการค้า ระหว่างเมืองต่างๆ เสื่อม ถอยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ โดยรวมทรัพยากรที่เหลือน้อยหยุดแล้ว ถูกใช้ไปกับสงครามแทน ที่จะนำมาแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ และสังคม การต่อสู้เพื่อแย่งชิงทรัพยากร และอำนาจนำไปสู่การทำลายล้างเมืองฝ่ายตรงข้าม ห้า ความเสื่อมถอยของระบบการเมือง ความล้มเหลวของชนชั้นปกครอง ระบบการปกครองของมายามีลักษณะเป็น ราชาธิปไตยที่รวมศูนย์อำนาจอยู่ในตัวกษัตริย์และชนชั้นสูงที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนา เมื่อเกิดปัญหาเช่นความแห้งแล้งและความอดอยากกษัตริย์ที่ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้าไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ ทำให้ประชาชนสูญเสียความศรัทธา ความไม่พอใจของประชาชนอาจนำไปสู่การกบฏหรือการทิ้งเมือง ชาวมายาในแต่ละรัฐเมืองอาจเริ่มเน้นการอยู่รอดของตนเองมากกว่าการร่วมมือกันในระดับภูมิภาค การขาดการร่วมมือกันในระดับภูมิภาคทำให้การฟื้นตัวจากปัญหาต่างๆ ยากขึ้น การล่มสลายของอาณาจักรมายาในยุคคลาสสิกตอนปลายเป็นผลมาจากปัจจัยที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน ทั้งการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ การใช้ทรัพยากรอย่างไม่ยั่งยืน การเติบโตของประชากร ความขัดแย้งระหว่างรัฐเมือง และความล้มเหลวของระบบการเมือง ปัจจัยเหล่านี้ร่วมกันทำให้อารยธรรมมายาไม่สามารถรักษาเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองไว้ได้ จนนำไปสู่การล่มสลาย การล่มสลายยุคหลังคลาสสิก ในยุคหลังคลาสสิกซึ่งกินเวลาประมาณปีคศศาลา เก้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อารยธรรมมายายังคงเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่ตอนเหนือของคาบสมุทรยูคาทาน เมืองสำคัญอย่างชิเชนอิตซา อุชอเมา และมายาปานกลายเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมเศรษฐกิจและการเมืองอย่างไรก็ตามภายหลังจากศตวรรษที่ สิบห้า อารยธรรมมายาในเขตตอนเหนือได้ล่มสลายไปอย่างสมบูรณ์ด้วยปัจจัยหลายประการที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งภายในและการรุกรานจากภายนอก ปัจจัยที่นำไปสู่การล่มสลายของเขตตอนเหนือ การแย่งชิงอำนาจระหว่างเมืองใหญ่ ลักษณะของความขัดแย้ง ในยุคหลังคลาสสิกตอนต้นชิเชนอิตซาเป็นเมืองสำคัญที่มีอิทธิพลเหนือเมืองอื่นๆในภูมิภาคและเจริญรุ่งเรืองด้วยการควบคุมการค้าและทรัพยากร อย่างไรก็ตามเมืองมายาปานซึ่งเป็นพันธมิตรกับชิเชนอิตซาในตอนแรก กลับกลายเป็นคู่แข่งที่พยายามยึดอำนาจในภูมิภาค ความขัดแย้งและการแย่งชิงอำนาจระหว่างเมืองทั้งสองนำไปสู่สงครามที่กินเวลานานและสร้างความไม่มั่นคงในภูมิภาค สงครามและการแย่งชิงอำนาจทำให้ระบบการปกครองแบบรวมศูนย์ที่เคยมีอยู่ในชิเชนอิตซาและมายาปานพังทลาย ความไม่มั่นคงนี้ส่งผลให้ระบบการค้าและเศรษฐกิจในภูมิภาคล่มสลาย เมืองใหญ่ถูกทิ้งร้างประชากรเริ่มกระจายตัวไปยังพื้นที่ชนบทเพื่อเอาชีวิตรอด การรุกรานของชาวแอสเท็ก บทบาทของชาวแอสเท็ก ในช่วงปลายยุคหลังคลาสสิกชาวแอสเท็กจากบริเวณตอนกลางของเม็กซิโกเริ่มขยายอิทธิพลมายังคาบสมุทรยูคาทาน หลักฐานทางโบราณคดีเช่นศิลาจารึกและโบราณวัตถุแสดงให้เห็นว่าแอสเท็กอาจมีบทบาทในการแทรกแซงการปกครองของชาวมายา โดยเฉพาะในด้านการควบคุมการค้า การเข้ามาของชาวแอสเท็กสร้างความตึงเครียดและความขัดแย้งระหว่างรัฐเมืองมายา แอสเท็กยังนำวัฒนธรรมและระบบการปกครองใหม่เข้ามา ซึ่งอาจทำให้สังคมมายาสูญเสียเอกลักษณ์และเกิดความไม่มั่นคงในระยะยาว การรุกรานของชาวสเปน การมาถึงของชาวสเปน ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ชาวสเปนนำโดยเฮอร์นันคอร์เตส เฮอร์นันคอร์เทส และนักสำรวจคนอื่นๆ เข้าสู่ดินแดนมายา การรุกรานของสเปนเป็นไปอย่างเป็นระบบ โดยพวกเขาใช้กลยุทธ์ทางการทหารและการสร้างพันธมิตรกับชนพื้นเมืองบางกลุ่มเพื่อยึดครองอาณาจักรมายา การทำลายเมืองมายา ชาวสเปนบุกโจมตีและเผาทำลายเมืองมายาที่สำคัญหลายแห่ง เช่นชิเชนอิซาและมายาปาน สิ่งปลูกสร้างสำคัญเช่นวิหารพีระมิดและแหล่งประกอบพิธีกรรมถูกทำลายเพื่อกำจัดร่องรอยของลัทธิความเชื่อของมายา การกำจัดลัทธิความเชื่อ ชาวมายามีความเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์และประกอบพิธีกรรมต่างๆเพื่อสักการะเทพเจ้า เมื่อชาวสเปนเข้ามาพวกเขาได้ทำลายจารึกหินและตำราสำคัญของมายา เช่นตำราโคเด็กเพื่อแทนที่ด้วยศาสนาคริสต์ การบังคับเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ชาวมายาถูกบังคับให้ละทิ้งวิถีชีวิตดั้งเดิม และเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ การปกครองแบบอาณานิคมของสเปนบังคับให้ชาวมายาทำงานหนักในระบบศักดินาและเป็นทาส การแพร่ระบาดของโรค ชาวมายาไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคที่ชาวยุโรปนำเข้ามา เช่นไข้ทรพิษและหัด โรคเหล่านี้ทำให้ประชากรลดลงอย่างรวดเร็ว และส่งผลกระทบต่อโครงสร้างสังคมโดยรวม ผลกระทบขององค์การล่มสลายยุคหลังคลาสสิก การสูญเสียเมืองใหญ่ เมืองสำคัญในเขตตอนเหนือถูกทิ้งร้าง ประชากรส่วนใหญ่กระจายตัวไปยังพื้นที่ชนบท การสูญเสียวัฒนธรรม ลัทธิความเชื่อและความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ของมายาหลายส่วนถูกทำลาย เช่นความรู้ด้านดาราศาสตร์การคำนวณปฏิทินและการสร้างสถาปัตยกรรม การหลอมรวมวัฒนธรรม วัฒนธรรมมายาที่หลงเหลืออยู่ถูกรวมเข้ากับวัฒนธรรมสเปน เช่นภาษาศาสนาและวิถีชีวิต การล่มสลายในยุคหลังคลาสสิกเป็นผลมาจากปัจจัยหลายประการ ทั้งความขัดแย้งภายในระหว่างรัฐเมือง การแทรกแซงของชาวแอสเท็กและการรุกรานของชาวสเปนแม้ว่าชาวมายาจะยังคงอยู่ในคาบสมุทรยูคาทานในปัจจุบัน แต่วัฒนธรรมและอำนาจทางการเมืองของพวกเขาได้สูญหายไปอย่างถาวรจากการรุกรานของชาวสเปนในศตวรรษที่ สิบหก ผลกระทบจากการล่มสลายของอารยธรรมมายา การล่มสลายของอาณาจักรมายาทั้งในยุคคลาสสิกและยุคหลังคลาสสิก ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อประชากร โครงสร้างสังคมวัฒนธรรมและความรู้ทางวิทยาศาสตร์รายละเอียดของผลกระทบเหล่านี้มีดังนี้ การทิ้งร้างเมืองใหญ่และการอพยพ การทิ้งร้างเมืองใหญ่ เมืองสำคัญในยุคคลาสสิกเช่นติกัล ติกาว คาลักเมา คาลากมุน โคปัน โคปาน และปาเลงเก ปาเลนคิว ถูกทิ้งร้างเนื่องจากประชากรไม่สามารถดำรงชีวิตได้จากปัญหาทรัพยากรขาดแคลนและความขัดแย้งภายใน ในยุคหลังคลาสสิกเมืองทางตอนเหนือเช่นชิเชนอิซา ชิเชนอิซา และมายาปาน มายาปาน ก็ประสบชะตากรรมเดียวกันจากสงครามและการรุกราน การอพยพของประชากร ประชากรบางส่วนอพยพออกจากเมืองใหญ่มายังพื้นที่ชนบทที่สามารถดำรงชีวิตได้ เช่นบริเวณที่มีทรัพยากรน้ำเพียงพอหรือพื้นที่ที่ยังมีป่าธรรมชาติ การกระจายตัวของประชากรทำให้เกิดชุมชนเล็กๆที่เน้นการพึ่งพาตนเองแทนการรวมศูนย์อำนาจ ผลกระทบต่อโครงสร้างสังคม โครงสร้างทางสังคมและการปกครองที่เคยรวมศูนย์ในเมืองใหญ่พังทลาย อำนาจของชนชั้นปกครองเช่นกษัตริย์และนักบวชเสื่อมถอยลงในขณะที่ชาวบ้านเริ่มพึ่งพาตนเองมากขึ้น การสูญเสียความรู้และเทคโนโลยี การสูญเสียเอกสารสำคัญ ชาวมายามีระบบการเขียนที่ซับซ้อนและพัฒนาไว้ในรูปแบบจารึกหินและหนังสือโคเด็กซ์ หลังจากการรุกรานของชาวสเปนเอกสารและตำราสำคัญเกือบทั้งหมดถูกเผาทำลาย โดยเฉพาะคำสั่งจากบาทหลวงคาทอลิก เช่นดิเอโกเดลันดา โคเด็กซ์มายาที่เหลือรอดอยู่ในปัจจุบันมีเพียงสี่เล่มซึ่งเก็บรักษาไว้ในยุโรป ความรู้ที่สูญหาย ความรู้ทางดาราศาสตร์ ชาวมายาเชี่ยวชาญการสังเกตท้องฟ้าและพัฒนาปฏิทินที่แม่นยำ เช่นปฏิทินฮาอับและปฏิทินลองเขา ความรู้เหล่านี้ช่วยให้มายาคาดการณ์ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เช่นสุริยุปราคาและใช้ในการกำหนดฤดูกาลเพาะปลูก การสูญเสียเอกสารและนักดาราศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทำให้ความรู้นี้ลดลงจนแทบสูญหายไป ความรู้ทางคณิตศาสตร์ ชาวมายาเป็นหนึ่งในอารยธรรมแรกแรกที่พัฒนาสัญลักษณ์เลขศูนย์ การสูญเสียความรู้นี้ส่งผลต่อการคำนวณทางวิทยาศาสตร์และการก่อสร้างในยุคต่อมา ความรู้ด้านวิศวกรรมและการเกษตร ระบบชลประทานการสร้างบ่อน้ำและการปรับพื้นที่เกษตรกรรมเช่นเทเรสเสื่อมถอยไปพร้อมกับการทิ้งร้างเมืองใหญ่ สาม การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและการหลอมรวม ผลกระทบจากการรุกรานของชาวสเปน ชาวมายาถูกบังคับให้เปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาคริสต์และต้องละทิ้งพิธีกรรมดั้งเดิม การทำลายสิ่งปลูกสร้างทางศาสนาเช่นพีระมิดและวิหารส่งผลให้ชาวมายาสูญเสียศูนย์รวมความศรัทธา การหลอมรวมวัฒนธรรม วัฒนธรรมมายาแบบดั้งเดิมผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมของชาวสเปน เช่นการผสมผสานระหว่างความเชื่อทางคริสตศาสนากับพิธีกรรมพื้นเมือง ภาษาและวิถีชีวิตของชาวมายาถูกเปลี่ยนแปลง เช่นการใช้ภาษาสเปนแทนภาษาโบราณของมายา การคงอยู่ของวัฒนธรรมมายา แม้ว่าชาวมายาจะสูญเสียอำนาจทางการเมืองและวัฒนธรรมดั้งเดิมในระดับใหญ่ แต่ชุมชนมายายังคงอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะในเขตคาบสมุทรยูคาทานกัวเตมาลาและเบลีซ ชาวมายาบางกลุ่มยังคงรักษาภาษาวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิมเช่นการเต้นรำและเทศกาลต่างๆ การล่มสลายของอาณาจักรมายาเป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงผลกระทบจากการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างผิดพลาด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความล้มเหลวของระบบการปกครอง ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่อาจเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน อารยธรรมมายาอาจล่มสลายแต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ยังคงสอนเราได้จนถึงทุกวันนี้ จากความรุ่งเรืองสู่ความล่มสลาย เรื่องราวของพวกเขาไม่ใช่เพียงอดีต แต่เป็นบทเรียนสำหรับอนาคต หากคุณชื่นชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ